This one.
อะไรอ่ะ
This.
อะไรอ่ะ แมงพลัดลูกแมงพลัด
I'm scary. ที่นี่หาดสำราญ
หาดสำราญใช่ไหมครับหาดสำราญมีอะไรบ้าง
ใช่ หาดสำราญมันคือ ไม่รู้เหมือนกัน
นี่จะเดี๋ยวดอกกลับ because
ใจหมดเลย
<laughs> ตกใจหมดเลย
It's okay if I take that one that I made it. I mean his he said to me when the dog come to me, I check the hajar of the crab. Hajar, we take it and then boom, and then is we die.
ไม่ตาย สวยไหม ที่นี่ที่ไหน
T T T
ที่ทะเลหาดสำราญ
T ที่ ที่ทะเลหาดสำราญ
อันนั้นคืออะไร นั่นคืออะไร ไม่รู้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ look this fruit.
โอ้ทะเลหาดสำราญ
ทะเลหาดสำราญ
สวยไหม
สวย
ทะเลหาดสำราญสวยไหม
สวยมาก
สวยมากครับ Say ครับ Adwell Say ครับ Adwell
ครับ
You don't care that one. You don't care. Leave it. Leave the microphone. Leave it. อ่าโอเค
ทะเลหาดสำราญ
<laughs>
นี่
น้ำอยากเล่นน้ำไหม
ไม่
ไม่อยากเล่นน้ำทำไมอ่ะ
แต่ว่ามี
ทำไมไม่อยากเล่นน้ำ
แต่ว่ามีอันนั้น
อะไรอ่ะลูก
มีเป็นแบบนั้น
คลื่น คลื่นใช่ไหม
ใช่
มันมีคลื่น
คลื่น
น่ากลัวใช่ไหมลูก
ใช่
อืม ไม่ซ้ำกลัว
ใช่ไม่ต้องกลัว
มีเรือไหมลูก
ใช่มีเรือ
Crab crab ภาษาอาหรับพูดว่ายังไง crab ภาษาพูดว่าพูดอาหรับว่ายังไง crab อันทำอยู่แล้วยังอันทำอยู่แล้วยัง
อัลฮัมดุลิลลาห์
ยะทำมุกัลลอฮ์
มี มี
I say ยะทำมุกัลลอฮ์
يرحم يهديكم الله ويصلح بالكم.
Show this board.
Best boss best boss boss.
กลับบ้านแล้วนะครับ
กลับบ้านเร็วนะครับเจอกันใหม่ ที่ปีหน้า